เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ตัวยิ้มห้อยกระเป๋าน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ อุปกรณ์สามารถใช้ไหมสามพายสองเส้นหรือว่าจะใช้ไหมสี่พายเส้นหนึ่งหรือห้าพายเส้นหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็เข็ม crochet เบอร์สี่ทับศูนย์สามารถดูอุปกรณ์ได้ที่จิ้มที่รูปโปรไฟล์ป้านะคะ แล้วก็เข้าไปดูที่ตะกร้า showcase ได้เลยค่ะ วันนี้เราจะมาถักพวงยิ้มห้อยกระเป๋าที่แบบว่าง่ายๆนะคะสำหรับคนที่ถักกระเป๋าขายอยู่แล้วนะถักพวงยิ้มห้อยกระเป๋าง่ายๆเนี่ยแล้วก็ห้อยเป็นของแถมได้นะคะก็วิธีถักมันเหมือนกันนะคะ ใช้ไหมแบบไหนก็ได้ pattern ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ง่ายๆป้าก็จะขึ้นต้นจากด้านในก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นไหมห้าพายแล้วก็เข็ม crochet เบอร์สี่ทับศูนย์ค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมาทำเป็นด้านในก่อนนะคะ ล็อกไว้หนึ่งทียังไม่นับเป็น หนึ่ง x นะคะ ลงไปอีกทีหนึ่งแล้วเกี่ยวไหมขึ้นมา ดึงลอดแบบนี้นับเป็น หนึ่ง x นะคะ ถักไปทั้งหมด เจ็ด x ค่ะ สอง นี่นะคะ ถักไปทั้งหมด เจ็ด x ได้ เจ็ด x แล้วดึงรวบห่วงนะคะ แล้วก็แทงที่ x แรกนะคะทำเป็น เจ็ด v ค่ะ v คือลง x สองครั้งบนหลักเดียวกันนะคะ เวลาจบแถวนะป้าจะอันนี้ต้องทำเป็นจบในแถวเพราะว่ามันจะเป็นสี่แถวนะคะ ถ้าทำเยื้องแถวมันจะมีรอยเหลื่อมกันนะคะ ป้าก็จะทำจบในแถว เวลาจบนะคะ ป้าก็จะแทงที่เส้นหลังก่อนนะคะ แทงที่เส้นหลังแล้วก็ดึงรอหอขึ้นมาก่อนนะคะ จบแถว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็โซ่หนึ่งนะคะ โซ่หนึ่งเสร็จแล้วก็ลงทั้งเส้นหน้าทั้งเส้นหลังนะคะ ทีนี้ พอเราแทงเส้นหลังอะเส้นหน้ามันจะหายไปนะทุกคนเราต้องหาให้เจอเอานะ แล้วก็ทำเป็น V นะคะ หนึ่ง x แล้ว ลงอีก x หนึ่ง ก็จะได้ สอง x นะคะ สอง x บนหลักเดียวกันเป็น หนึ่ง v นะคะทำ หนึ่ง v ไปจนครบเจ็ดหลักค่ะ ครบเจ็ดหลักแล้วก็แทงจบที่เส้นหลังเหมือนเดิมนะคะ แทงจบแล้วก็โซ่หนึ่งแล้วก็แทงทั้งสองเส้นนะคะ ลงที่เดิมทำเป็น x แล้วก็ v ค่ะ หนึ่ง x แล้วก็ หนึ่ง v แถวที่สามนะคะ หนึ่ง x แล้วก็ หนึ่ง v นี่จบหนึ่งเซตทำ x v ไปจนครบรอบค่ะ ครบรอบแล้วนะคะ ก็จบที่เส้นหลังเหมือนเดิมค่ะ แทงจบที่เส้นหลังดึงรอหอขึ้นมา ขึ้นโซ่หนึ่งแล้วก็ลงทั้งสองเส้น แล้วก็ดึงลอดก็จะได้ x ที่หนึ่งแถวที่สี่ทำ x v แล้วก็ สอง x v หกชุด แล้วก็จบด้วย x ค่ะ x v ที่ทำ x v ก่อนเพราะว่าทำลบเหลี่ยมนะคะ จริงๆแถวนี้จะต้องเป็น สอง x v ใช่ไหม แต่เราเอา x แล้วก็ v เนี่ยมาขึ้นก่อนเลย แล้วพอหลังจาก x v ไปทีนี้ก็กลับไป สอง x v เหมือนเดิมนะคะ ขยับ v พอได้หน้ายิ้มออกมาน่าจะได้ไม่เป็นเหลี่ยมนะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง x v ตัวเดียว แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็น สอง x v ไปจนรอบเลยค่ะ ครบรอบแล้วนะคะ ก็แทงจบที่ x แรกนะคะ ดึงรอหอหรือดึง C เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ทำอีกชิ้นหนึ่งเหมือนกันเลยค่ะ ได้มาแล้วก็เอาชิ้นหนึ่งมาสอยปากนะคะ ก็จะเอาเริ่มต้นจากวงด้านบนเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆขยับไปทีละประมาณสองหลักนะคะ เนี่ยขยับข้ามหลักนึงข้ามทีละสองหลัก แล้วก็เวลาแทงขึ้นมาเนี่ยนะคะ ให้มันโดนเส้นสีดำนิดนึงนะคะ ให้ปลายเข็มโดนเส้นสีดำนิดนึง เส้นไหมดำมันจะได้ต่อกันนะคะ นี่แล้วก็ขยับไปทีละสองหลัก เย็บไปจนถึงมุมอีกด้านหนึ่งเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะมาถักตรงกลีบนะคะ ก็หันด้านในเข้าหาหากันนะ เอาด้านนอกออกนี่นะคะสองข้าง เสร็จแล้วเอาเริ่มต้นจากด้านบนนะคะ คราวนี้ป้าจะใช้ไหมสามพายสองเส้นแทนไหมสี่พายนะ พอดีไหมสี่พายกับห้าพายป้าไม่มีสีชมพูแบบนี้ ชมพูสดๆหน่อย ก็แทงเฉพาะเส้นหลังนะคะ แทงเฉพาะเส้นหลังด้านบนนะคะ ด้านบนให้ อยู่ตรงกลางๆ เพราะว่าเดี๋ยวพอตอนเราจับถักจนครบรอบแล้วเราจะมาทำตรงสายไว้ห้อยนี้นะคะ สายไว้ห้อยกระเป๋า ให้มันอยู่ตรงๆ แทงเฉพาะเส้นหลังแบบนี้นะคะ เอาไหมหนีบไว้ เกี่ยวขึ้นมา มันไปติด มันไปติดไหม แล้วก็ขึ้นโซ่สามค่ะ แล้วก็ F ลงไปค่ะ ในช่องที่เกี่ยวไหมขึ้นมานั่นแหละ แล้วก็โซ่สามค่ะ ตรงนี้จะโซ่สองหรือโซ่สามก็ได้นะ แล้วแต่ว่าใครถักโซ่ที่มันใหญ่ๆ ใช้โซ่แค่สองก็ได้นะคะ มันจะได้ไม่ย่น เสร็จแล้วก็ขยับข้ามหลักหนึ่งนะคะ แล้วก็ลงหลักที่สอง ข้ามหลักหนึ่งลงหลักที่สอง แทงเฉพาะเส้นหลังเหมือนกันนะคะ แล้วก็ดึงลอดเป็น X นะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่สามค่ะ พันหัวเข็มแล้วก็ลงเป็น F เหมือนเดิมค่ะ ก็ทำแบบนี้ไปจนครบรอบเลยนะคะ ปิดด้วยโซ่สาม แทงลงไป ดึงรอหอ ดึงรอหอเสร็จขยับไปอีกสองหลัก ข้ามหลักหนึ่งลงหลักที่สองนะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมา แล้วก็ทำเป็น X ก่อน X เสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่สาม ทำ F ลงไปในวง ลงไปในช่องเดิมนะคะ แล้วก็ โซ่สามปิดหนึ่งกลีบ ดึงรอหอ แล้วก็ขยับไปอีก ข้ามหลักหนึ่งลงหลักที่สองนะคะ เส้นหลังนะ แล้วก็ทำเป็น X นี่แบบนี้ แล้วก็ถักวนไปเรื่อยๆจนรอบนะคะ พอถักมาเหลือรูเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็ยัดใยสังเคราะห์ก่อนนะคะ แล้วค่อยถักต่อค่ะ พอถักมาจนครบรอบแล้วนะคะ ก็จะถักโซ่ขึ้นไปสำหรับเอาไว้ห้อยกระเป๋านะคะ ป้าจะถักทั้งหมดหกสิบโซ่ค่ะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ได้ครบหกสิบโซ่แล้วนะคะ ก็ดึงรอหอตรงหลักที่เหลือนะคะ แล้วก็เอาดึงรอหอแล้วก็ดึงล็อกอีกทีนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเอาปลายเข้าไปซ่อนไว้ด้านในนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาปิดตาค่ะ